ฮัลโหล อ๋อ แฟนผมเอง ให้ขึ้นมาได้ โอเค โอเค ขอบใจมาก
วาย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 กิ้วกิ้ว
สมน้ำหน้า เล่นกับใครไปเล่น มาเล่นกับพวกเราน้องแม่เนาะ
ใช่ เป็นแค่โอเปอเรเตอร์จะมาให้เราแลกบัตร ไม่ได้ไม่ได้ ครอบครัวเรา
ไม่แลกบัตร
จ้าเอ๋
พี่เดียว
สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีลูก
บีม นั่งก่อนสิ
ไม่บอกก็ต้องนั่งอยู่แล้วแหละ
ไปไปไปลูก เดี๋ยวลูกช่วงนี้สบายดีไหมแม่ละคิดถึงคิดถึงสุดๆเลยล่ะลูก
บีมด้วย
สรุปว่าที่มาเพราะคิดถึงอย่างเดียวใช่ไหมครับ คุณแม่ บีม
ก็ไม่เชิงหรอกพี่เดียว พอดีบัตรเครดิตที่พี่เดียวให้บีมมา มันโดนระงับอ่ะ
แสดงว่าบีมใช้บัตรเกินวงเงินนะสิ
เออ ไม่น่าเกินมั้งพี่เดียว บีมใช้แค่วันละสองสามหมื่นเอง
ฮะ วันละสองสามหมื่นทำไมใช้เยอะขนาดนั้นล่ะบีม
เออ
ยงยงเยอะๆที่ไหนกัน คุณแม่จะบอกอะไรให้นะแฟนเก่าของหนูบีมเขาให้ใช้วันละตั้งเกือบแสนที่คุณเดี่ยวให้ใช้มันจิ๊บจิ๊บแม่กับบีมขึ้นรถไฟฟ้าก็หมดแล้วลูก
ใช่พี่เดียว อย่าให้น้อยหน้าแฟนเก่าบีมนะ
แล้วบีมจะให้พี่ทำยังไง
พี่เดียวมีบัตรเครดิตอีกใบปะล่ะ บีมขอยืมไปกินข้าวหน่อย
ระดับคุณเดี่ยวต้องมีอยู่แล้วล่ะคงไม่ปล่อยให้แฟนตัวเองอดอดอยากอยากหรอกเนาะบีมเนาะ
ค่ะคุณแม่
ลงไปรอข้างล่างก่อนนะ เดี๋ยวพี่ให้คนขับรถพาไป
อะไรกัน ไม่ไว้ใจบีมแล้วเหรอพี่เดียว
นั่นน่ะสิ
ไม่ใช่อย่างนั้น ในนี้มีวงเงินอยู่หลายล้าน ต้องให้คนขับรถพี่ถือไป
คุณเดี่ยวไว้ใจคนขับรถแต่ไม่ไว้ใจลูกสาวแม่เหรอ
คนขับรถเป็นคนของผม จะเอาก็เอา ไม่เอาผมเก็บแล้วนะ
เอาเอาเอา แหมคุณเดี่ยวก็พวกเราล้อเล่นนิดเดียวเอง
เดี๋ยวไปรอข้างล่างก่อนนะครับ เดี๋ยวผมให้คนขับรถตามลงไป
ค่ะพี่เดียว
จ้ะลูก
คุณแม่ บัตรวงเงินเป็นล้าน เราจะแค่กินข้าวกันเองเหรอคะ
No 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 ข้าวกินเมื่อไหร่ก็กินได้ เราจะไปบริหารเงินกันก่อนลูก
บริหารเงิน อะไรเหรอคะคุณแม่
เราจะเอาเงินไปโยนใส่กระเป๋าหรูกันลูก
เด็กค่ะคุณแม่
เอ่อ คุณเดี่ยว ให้พาไปทานข้าวครับ ไม่ทราบว่าจะไปทานร้านไหนกันเหรอครับ
ฉันไม่ไปร้านอาหารหรอก ฉันจะไปช็อปกระเป๋าหรู
อ้าว ไปทำไมเหรอครับ
ไปก่อเจดีย์ทรายมั้งถามได้
ใช่ ลุงเป็นแค่คนขับรถแก่ๆ ถามมาก เดี๋ยวก็ตกงานหรอก
เอ๊ะแม่ว่าไอ้คนขับรถนี่แต่งตัวเหมือนมัคคทายกเลยนะลูก
อุ๊ย จริงด้วยค่ะคุณแม่ แต่ดูอีกที ก็เหมือน
เหมือนอะไรลูก
เหมือนผอโรงเรียนค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ แอล เอฟ ที Boutique ช็อปกระเป๋าหรู ที่รวมหลากหลายแบรนด์ทั่วโลกมาไว้ที่นี่ค่ะ อ๋อ ที่ pre-order เอาไว้ ยังไม่เข้าเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวออมแจ้งไปนะคะ สวัสดีค่ะ
หูยบีมสวยๆทั้งนั้นเลย
ไปดูใกล้ๆกันดีกว่าค่ะคุณแม่
ไปลูกไป
สนใจรุ่นไหนดีคะ
ซื้อกระเป๋า
หูย
นี่ลุง
เออครับ
เงินในบัตรมีประมาณเท่าไหร่อ่ะ
ถ้าเป็นบัตร วี ไอ พี ของบริษัท น่าจะมีประมาณ สิบ ล้านครับ
ฮะสิ ล้าน นี่หนู
คะ
กระเป๋าแต่ละใบมีสต็อกไหม
มีค่ะ
อุ้ยรุ่นละสองใบ แบบนี้ก็ไม่ต้องกลัวพังเพราะถ้าพังก็ยังมี spare อีกหนึ่งใบ
จริงค่ะคุณแม่
เออแล้วทำไมไม่ซื้อทีละใบล่ะครับ รอให้พังก่อนแล้วค่อยกลับมาซื้อก็ได้นะครับ
ไม่หรอก เป็นแค่คนขับรถอย่ามาออกความคิดเห็น ไม่อย่างนั้นละก็ แกจะ
ถ้าอย่างนั้นคงต้องรอให้คุณเดี่ยวมาก่อนนะครับ
พี่เดี่ยวรู้เหรอว่าพวกเราจะมาซื้อกระเป๋ากัน
ทราบครับ ผมส่งเมสเซจไปบอกคุณเดี่ยวแล้วอีกสักครู่ก็คงจะมาถึง
บีมไม่มีเวลาแล้วลูกเราต้องรีบจ่ายเงินก่อนที่คุณเดี่ยวจะมา
ค่ะคุณแม่
เร็วลูก คิดตังค์เลยลูก
ค่ะคุณแม่
คิดตังค์แล้วด่วน
ได้ค่ะ จะเป็นโอนหรือรูดบัตรดีคะ
รูดบัตรค่ะ ลุง เอาบัตรมาเร็ว
ไม่ได้ครับ รอคุณเดี่ยวมาก่อน
หืมนี่ก็ปีนข้ามไปเลยเลยเอามาแล้ว
ไม่ได้ครับ รอคุณเดี่ยวมาก่อน
คุณแม่คะ สงสัยต้องใช้กำลังค่ะ
ได้เลยงานถนัดของแม่
ไม่นะ
จับไว้ลูกจับไว้ลูกมานี่มานี่มานี่นี่
คุณพ่อ เป็นอะไรหรือเปล่าครับคุณพ่อ
ไม่เป็นไรลูก
คุณพ่อ
ใช่ ฉันคือพ่อของคุณเดี่ยว
เชิญ
คุณเดี่ยวเรียกผมเหรอครับ
เอาบัตรไปรูดค่าอาหารให้แฟนผมหน่อยสิ แฟนผมจะไปทานข้าว อ่ะ นี่
ได้ครับ
สวัสดีครับท่าน
เดี๋ยว
คุณพ่อ สวัสดีครับคุณพ่อ
แกใช้เงินรายวันอะไรนักหนา วันละสองสามหมื่นจนฉันต้องระงับบัตรเครดิตรายเดือนของแก
คุณพ่อเองเหรอครับที่ระงับ
ใช่ แกยังไม่ได้บอกฉันเลยว่าแกใช้อะไรนักหนา
เออ ผมไม่ได้ใช้เองหรอกครับ ผมให้แฟนผมใช้
ฮะ เอาให้ผู้หญิงใช้
ครับคุณพ่อ ตอนนี้คุณพ่อระงับบัตรของผม ผมเลยต้องเอาบัตร วี ไอ พี ของบริษัทให้เขาใช้ครับ
นี่แกคิดอะไรของแกเนี่ยเดียว ให้ผู้หญิงเขาเกาะกินเนี่ยนะ
เขาแค่เอาไปทานข้าวครับคุณพ่อ แล้วผมก็ให้จิรายุเป็นคนถือไปครับ
เดี๋ยวพ่อถือเอง
เออเออแต่คุณพ่อครับ
ไม่ต้องแต่ แกคอยดูอะไรก็แล้วกัน
เอามานี่
พี่เดียวไม่ซื้อกระเป๋าให้บีมเหรอ ถ้าเป็นแฟนเก่าบีมเขาซื้อให้บีมแล้วแหละ
งั้นก็กลับไปหาแฟนเก่าคุณแล้วกัน
เดี๋ยวเขาหมายถึงอะไรอะลูก
เรา เลิกกัน ไปเลยครับคุณพ่อ
พี่เดียว
ไปลูก
พี่เดียว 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 เดี๋ยวอย่าทิ้งพวกเราไปเดียว พี่เดียว ถ้าเป็นแฟนเก่าบีมเขาไม่ทิ้งบีมแบบนี้หรอก เฮ้ยพี่เดียว
ทำไมเนี่ยบีมอดได้กระเป๋าเลย
นี่แหละนะที่เขาว่า สิ่งที่ต้องทำคือความดี สิ่งที่ต้องมีคือคุณธรรม และสิ่งที่ต้องจำคือบุญคุณ เกิดเป็นคนอย่าเนรคุณคน
สิบ ยี่สิบ สามสิบ อืม รอบนี้ได้แต่ทุเรียนเกรดเอทั้งนั้นเลยนี่ ทุเรียนคุณภาพดีแบบนี้ ตลาดไหนบ้างล่ะจะไม่ต้องการ อืม ไหนเช็คดูอีกรอบสิ อืม ตรงนี้ครบแล้ว บนรถก็ครบแล้ว
จ้าเอ๋หนูเอง
เล่นอะไรของแกเนี่ยยายฟ้า พี่ตกใจหมดเลย ถ้าพี่ตกใจจนช็อกขึ้นมา จะทำยังไง
โถโถโถแข็งแรงอย่างพี่สาวฟ้า ไม่ช็อกง่ายๆหรอกมั้ง ดูสิ แบกลังทุเรียนยังสบายเลยเนี่ย พี่สาวฟ้าเนี่ย เก่งที่สุดในโลกเลย
แหมแหมแหม ร้อยวันพันปีไม่เคยจะมาชมพี่ มาชมกันแบบนี้ มีอะไรจ๊ะ
ฟ้าแค่จะมาบอกว่า ฟ้าสอบผ่านการคัดเลือกแล้วนะพี่ออย
เฮ้ย จริงเหรอ
จริงค่ะ
โหยคะแนนเยอะซะด้วย แบบนี้พี่ต้องให้รางวัลซะแล้ว อยากได้อะไรเป็นพิเศษไหมฟ้า
อะไรก็ได้ค่ะพี่ออย พี่ออยซื้ออะไรให้ฟ้า ฟ้าก็ชอบหมดแหละ
อะไรก็ได้เหรอ
ใช่ค่ะ
พี่คิดออกแล้วว่าพี่จะซื้ออะไรให้ฟ้า
นะคะคุณพ่อ บีมขอเงินหน่อยนะคะ บีมจะเอาไปซื้อกระเป๋าคอลเลกชันใหม่ล่าสุด นะคะคุณพ่อ เดี๋ยวหนูจะตกเทรนด์ไม่ทันเพื่อน
แต่หนูเพิ่งขอพ่อไปเมื่อวานเองนะลูก พ่อให้ไปตั้งแสนหนึ่งใช้หมดแล้วเหรอ
ๆ หมดแล้วค่ะ ไม่เหลือแม้แต่บาทเดียวค่ะคุณพ่อ
โอ้ย ทำไมหนูใช้เงินไม่ประหยัดแบบนี้ล่ะลูก
เอ๊ะ คุณพ่อ สรุปคุณพ่อจะให้บีมไหมคะ อะไรกัน มีลูกอยู่แค่คนเดียว แค่นี้ก็ให้ลูกไม่ได้
อ่าอ่าพ่อให้ก็ได้ หนูอยากได้อะไร หนูช็อปได้เต็มที่เลยลูก เดี๋ยวพ่อขยายวงเงินในบัตรให้
อุ้ย ขอบคุณนะคะคุณพ่อ คุณพ่อนี่น่ารักที่สุดเลย
จ้าลูก
งั้นบีมขอตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวไม่ทันคนอื่นเขา คอลเลคชันใหม่ที่เราคอย
โอ๊ย พวกคุณพูดไม่รู้เรื่องหรือไงคะ ที่นี่มีแต่กระเป๋าแบรนด์เนมทั้งนั้น แล้วแต่ละคอลเลกชันมันก็มีแต่ของแพงๆ
แพงแล้วยังไงคะ
นั่นสิคะ
ก็สภาพอย่างพวกคุณซื้อกระเป๋าพวกนี้ไม่ได้หรอกค่ะ จากใจคนที่เป็นพนักงานขายมาสองปีนะคะ ฉันว่าพวกคุณไปซื้อกระเป๋าตามตลาดนัดยังเหมาะกว่าเลยค่ะ
พี่ออย ฟ้าว่าเรากลับกันเถอะ ฟ้าไม่อยากได้กระเป๋าแล้วอะเราไปดูอย่างอื่นกันดีกว่า
ไม่ได้ฟ้า เราเป็นลูกค้ายังไงเขาก็ต้องบริการ
นี่คุณพี่คะ ฉันก็ไม่ได้อยากพูดจาแทงใจดำหรอกนะคะ แต่จะเดินเข้าร้านกระเป๋าแบรนด์เนมใบละหลายแสนทั้งที ช่วยประเมินสภาพตัวเองหน่อยก็ดีนะคะ ว่ามีความสามารถในการซื้อมากพอหรือเปล่า จะได้ไม่ต้องมาเป็นภาระคนขายแบบฉัน
เอ๊ะนี่คุณ
พี่ออย
ทำไม ฉันพูดผิดหรือเปล่าล่ะ โถ่ยพวกบ้านนอก
คุณคะ ช่วยพูดจาดีๆกับพวกเราเถอะนะคะ ฉันขอร้อง
ไม่ต้องมาขอร้องฉัน ฉันไม่เมตตาให้กับพวกจนๆหรอก
เออแก ฉันถึงร้านแล้ว แค่นี้แหละ
ลูกค้า สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
สวัสดีจ้า
วันนี้สนใจรับเป็นใบไหนดีคะ
เอ่อ ฉันอยากได้คอลเลกชันใหม่ล่าสุด จัดมาให้ฉันใบหนึ่ง
ได้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ คอลเลกชันใหม่ใบนี้หกแสนเก้า
หูย เลอค่ะเหมาะแก่การจับต้อง
สวยนะคะคุณลูกค้า ถ้าคุณลูกค้าสะพายกระเป๋าใบนี้รับรองดูเก๋แน่นอนค่ะ
หุยจริงเหรอ หุยสวยอ่ะ สวยใช่ไหม
Perfect ค่ะ
นี่มันอะไรกัน ฉันสองคนยืนขอดูใบนี้ตั้งนานกลับไม่ได้ดู แต่ผู้หญิงคนนี้เพิ่งเข้ามาได้ไม่ถึงนาที กลับได้กระเป๋าไปสะพายหน้าตาเฉยเนี่ยนะ สองมาตรฐานไปหรือเปล่า
นี่ แกพูดพร่ำอะไรของแก คุณคะ ไม่ทราบว่าทางร้านอนุญาตให้คนสวนก้าวเข้ามาด้วยเหรอคะ
หยกต้องขอโทษด้วยค่ะคุณลูกค้า
คุณพนักงานขายคะ ให้เหตุผลพวกเรามาสิคะ ว่าทำไมเราถึงไม่ได้ดูกระเป๋าใบนี้
อยากรู้เหตุผลมากนักใช่ไหม ได้ ฉันจะบอกให้ก็ได้ แต่ถ้าฟังแล้วอย่าโลกสวยนะ พวกแกต้องรับให้ได้ คุณลูกค้าคนนี้เขาดูดีดูรวย มีชาติตระกูล พวกเธอเคยได้ยินคำนี้ไหม ว่าคนรวย มีสิทธิ์มากกว่าเสมอ
แต่มันก็ไม่เสมอไปนะคะ จะจนหรือรวยก็คนเหมือนกัน ต่างคนก็ต่างมาซื้อกระเป๋าเหมือนกัน
ไม่เหมือน
เพราะพวกแก น่าจะมาซื้อกระเป๋าด้วยเศษเงิน ส่วนฉัน นี่ บัตรเครดิตวงเงินไม่จำกัด
เห็นไหมล่ะจ๊ะ ว่าคุณคนนี้เขารวยจริง
อ่ะ เอาไปรูด
ได้เลยค่ะคุณลูกค้า รอสักครู่นะคะ
ไม่ต้องร้องนะ กระเป๋าใบนี้มันเป็นของฉันแล้ว
คุณคะ คือว่าบัตรรูดไม่ผ่านค่ะ วงเงินไม่พอ
ฮะ วงเงินไม่พอ
เฮ้อนี่น่ะเหรอวิถีคนรวย ฟ้า
ค่ะพี่ออย
ดูเอาไว้นะว่าอย่าอวดรวย ถ้าไม่ได้รวยจริงๆ เพราะมันจะทำให้หน้าแตก
เป็นไปได้ยังไง มันต้องมีอะไรผิดพลาด รอแป๊บนะ ฮัลโหลค่ะคุณพ่อทำไมบัตรบีมถึงรูดไม่ได้คะ อะไรนะคะ ไม่รู้แหละ คุณพ่อต้องรีบมาจ่ายค่ากระเป๋าให้บีมเดี๋ยวนี้เลยแค่นี้แหละ บริษัทคุณพ่อฉันอยู่ข้างๆร้านกระเป๋า แกรอแป๊บนะเดี๋ยวคุณพ่อฉันมา ถึงบัตรฉันจะรูดไม่ได้แต่บัตรคุณพ่อฉัน รูดได้สบายจะซื้อสักสิบหรือยี่สิบใบ ขนหน้าแข้งก็ไม่ร่วง
หรอคะแต่ตอนนี้คุณยังรูดไม่ผ่านเพราะฉะนั้นกระเป๋าใบนี้ฉันมีสิทธิ์ เป็นไงฟ้าสวยไหมสวยค่ะพี่ออยยังอยากได้อยู่หรือเปล่า
ไหนใครหน้าไหนไม่กล้าเยาะเย้ยลูกสาวฉัน
คุณพ่อ สองคนนี้แหละค่ะคุณพ่อที่มันว่าหนู
ฉันก็นึกว่านักธุรกิจที่ไหน ที่แท้ก็พวกบ้านนอกนี่เองฉันนี่พวกอินเตอร์ outsider you don't ever look at yourself
อุ๊ยคุณพ่อคะมันแปลที่คุณพ่อพูดไม่ออกหรอกค่ะเพราะคนแบบพวกมันน่าจะอยู่แต่ในกะลา
น่าสงสารเขานะคะคุณลูกค้า เอากระเป๋ามานี่
Even though we are outsider, but we don't have a mentally depressed like you did. A rich people like you, not only showing off, but also uneducated.
นี่แกกล้าว่าฉันเหรอ
ก็คุณมาว่าพี่สาวฉันก่อนนี่คะถือซะว่าหายกัน
ยีสองคนนี้
คุณพ่อคะพอเถอะค่ะอย่าลดตัวลงไปต่อปากต่อคำกับพวกมันเลย เราให้ค่าน้ำลายมันแค่สลึงเดียวก็พอค่ะ ไปค่ะคุณพ่อไปจ่ายค่ากระเป๋าให้บิมดีกว่า
ได้เลยลูกนี่พนักงานมาเอาบัตรไปรูด
ได้ค่ะ
อ่ะเอาไป
ค่ะ
ลูกสาวฉันจะเอาไปไหนรูดไปให้หมดเลยนะ
ได้ค่ะคุณลูกค้า
นี่ฉันจะบอกให้เอาบุญนะ ว่าบัตรเครดิตของฉันมันรูดซื้อได้ทุกอย่าง จะให้รูดซื้ออนาคตของพวกแกมันยังรูดได้เลย
เห็นไหมล่ะถึงบัตรฉันจะรูดไม่ได้แต่บัตรคุณพ่อฉันรูดได้
ใบนี้ก็รูดไม่ผ่านค่ะ นี่ค่ะ
ว่าไงนะไม่ผ่านได้ยังไง ฉันเป็นถึงเจ้าของบริษัทมีวงเงินเป็นล้านล้านมันต้องผ่านดิ
ไม่ผ่านจริงๆค่ะหยกลองหลายรอบแล้ว ถ้ายังไงคุณลูกค้าลองไปติดต่อธนาคารดูนะคะ
ขำอะไร พวกฉันรูดไม่ผ่านพวกแกก็อย่าหวังเลย
ฉันไม่ใช้บัตรรูดหรอกค่ะเพราะฉันใช้เงินสด ฟ้า
ค่ะพี่ออย นี่ค่ะพี่ออย
นี่ไงเงินสด one million หนึ่งล้าน ค่ะหนึ่งล้าน
นี่นี่แกเอาเงินเยอะแยะขนาดนั้นมาจากไหน
นั่นน่ะสิคะคุณพ่อ เป็นไปไม่ได้
มันเป็นไปแล้วค่ะเงินที่พวกคุณเห็นเป็นกำไรจากสวนทุเรียนของพี่สาวฉันคนที่พวกคุณยืนดูถูกอยู่
อึ้งเลยสิคะ ถ้าบัตรพวกคุณรูดไม่ผ่านยืมฉันก่อนก็ได้นะ
ไม่ต้อง บีมเราไปกันเถอะลูก อย่าอยู่ที่นี่ให้มันซ้ำเติมเราเลย
ค่ะคุณพ่อ ฝากไว้ก่อนนะ
ไปไปลูกไป
อายกันจังเลย
หูยถ้าพวกคุณมีเงินเยอะขนาดนี้ทำไมไม่บอกกันตั้งแต่แรกล่ะคะ มาค่ะเดี๋ยวหยกบริการให้อย่างดีเลย
ไม่ต้องค่ะ เพราะฉันจะไม่ซื้อกับเธอแล้ว ฮัลโหลวันฉันมาร้านเธอแล้วนะแต่เจอพนักงานนิสัยแย่ ดูถูกฉันกับน้องว่าไม่มีเงินอืมไว้ฉันรอซื้อกับเธอดีกว่าแค่นี้แหละจ้ะ บาย
เออนี่ คุณรู้จักกับคุณวันด้วยเหรอคะ
รู้สิ เพราะพี่สาวฉันเป็นเพื่อนกับเจ้านายคุณ
สวยแล้ว ฮัลโหลค่ะคุณวัน อะไรนะคะไล่ยกออกอย่าไล่ยกออกเลยนะคะยกขอโทษค่ะ นะคะคุณวัน ฮัลโหล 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 นี่ฉันโดนไล่ออกจริงๆเหรอเนี่ย แล้วฉันจะไปทำงานที่ไหนล่ะ ไม่น่าเลยฉัน
นกหงส์หยกเกาะกิ่งไม้ใหญ่กระโดดว่องไวไล่กินแมลงนกตัวผู้กระโดดมาแย่งตัวเมียก็แกล้งสะบัดหางใส่ตัวเมียก็แกล้งสะบัดหางใส่ นกหงส์หยกโบกโบยเล่น